สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็พบกับช่องNAMO PIWRADอีกแล้วนะครับ วันนี้นะโมมาเที่ยวที่เขาใหญ่นี่เลย นี่ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นโมด้วยนะคะโมและครอบครัวนะครับกำลังออกเดินทางไปเขาใหญ่นะครับ ไปกันเลย
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงคะ
เป็นเวลา7 โมงครับ
โอเค ไปกันเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง
ใช่
ระหว่างทางก็มีคนหิวนะคะทุกคนกินใหญ่เลยแม่ห่อข้าวเหนียวไก่ทอดมา เพราะว่าน้ำโมเขาชอบหิวระหว่างทางนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องไปแวะซื้อกิน ไปกันต่อเลย
นี่นะครับก็จะเป็นแลนด์มาร์คต้นไม้ตายนะครับ อยู่ตรงนู้นเลย เป็นต้นไม้ที่ตายต้นเดียวนะครับ นู่นเลย
คนก็มาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะทุกคนก็คือตรงนี้ใครผ่านก็คือต้องมาถ่ายรูปนะ ต้นไม้ตายต้นเดียวตรงนี้เลย คนเยอะมากตอนนี้ แต่วันนี้อากาศก็ร้อนๆแล้วนะ
นะแล้วยังไงต่อ
ตอนนี้คนก็เริ่มหลั่งไหลมาแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณ8:30ทุกคนก็คืออากาศเริ่มร้อนนะตอนนี้คือแดดแรงมาก
เป็นไงบ้าง
ร้อนมากเลยครับ
ไหนลองโดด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 เต้นดิ
แต่
เต้นโชว์ดิลูก
เอาเต้นเต้นโชว์เอาเต้นอะไรก็ได้
หนูชอบท่านี้มาแล้วตึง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  สองตัวไม่เห็น
นี่เนี่ยมันดึกดึกเนี่ยไปแล้วเนี่ยตรงที่มือป้าเนี่ยใกล้ๆเป็นตะลิงเนี่ย
ปลาอยู่
ปลานิ้นน่ะปลานิ้นน่ะที่โมชอบกินน่ะ
ปลานิล
เนี่ยตรงเงาหัวป้าเนี่ยตรงเงาหัวป้าเห็นไหม เนี่ยหัว
ตรงนี้ก็จะมีคนมากางเต็นท์กันเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน เขาก็มาจับจองที่กันไว้ก่อน มารอดูพลุกันนะ นี่ค่ะ คนเยอะมากๆวันนี้ ก็คือเป็นวันที่ 31 นะ เป็นวันที่เราจะเคาท์ดาวน์นะคะทุกคน แต่ของเราก็คือเราจองที่พักไว้ที่แถววังน้ำเขียวนะคะ แต่เราก็จะมาแวะเที่ยวที่บนเขาใหญ่ก่อนนะทุกคน ก็ไปกันต่อเลยจ้า
ตอนนี้นะครับเราก็แวะเข้าห้องน้ำที่พิพิธภัณฑ์นะครับ นี่มันก็มีพิพิธภัณฑ์ให้เราสำรวจเยอะเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ ไป ทางไหนเขาทางนี้ ตรงไหนอ่ะ
ร้าน
เขาให้เข้าไปดูเลยเหรอ
เข้ามาดูได้
ต้องไปคุยตรงนู้นหรือเปล่า ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่
เชี่ย
อะไร
ตกใจเสือ
ตัวมันตัวทอง
ไหนอะอ๋อตกใจตัวเงินตัวทอง
ไหนดูที่มีอะไรบ้าง
ตัวเงินตัวทอง
อันนี้ก็เป็น หมูวิ่งเขาว่างั้นหมูวิ่งหมูวิ่งกับตัวเงินตัวทอง
วิ่งก่อน
จบตัวเงินตัว
หมูวิ่ง
โอ้ยมันกำลังเผชิญหน้ากันอยู่
หนูวิ่งหนีตรง
อ๋อเขากำลัง
มาดูดิ เผชิญหน้ากัน
แล้ว
เผชิญหน้ากัน
อันนี้ชะนี
อย่าจับอย่าจับมันอย่าไปจับลูก
อันนี้ใช่ไหมอย่าไปจับ
อันนี้ชะนี
เออ
อันนี้เสือแล้วก็อันนั้นตัวอะไรอ่ะ
นั่นจะตัวสกังหรือเปล่า
อ่านดิ
ใช่
หมีขอเขาบอกหมีขอ
หมีไม่หมีขอ
นี่ขอ
แต่ไม่ของจริงนะเราสตาร์ฟไว้
เขาสตาร์ฟไว้
โอ้ยสวยอ่ะ หมีขอ
ของจริงแต่สตาร์ฟไว้คือยังไง
นี่ฝั่งนี้ก็เป็นที่เขาสตาร์ฟไว้นี่
ไหนครับ
เสือโคร่งนี่หูย
โอ้ยเลยนี่ของจริงโอ้มีแมว
หนูคอย มาดูฝั่งนี้ก่อน
โอ้ดูแมวดาวโอ้
มาดูฝั่งนี้ก่อน
นี่มาดูแมวดาวแล้วมอ
แล้วฝั่งไหนอะเราฝั่งไหนอะ วันนี้มีแต่ป่า
นี่ไง ตัวใหญ่
มันไม่พยายามอ่านดูดิ
ฮะ
นี่ไงหมีขอ
หมีขอ
อ๋อหมีขอนี่ไง
มีขอสองตัวเลยเหรอ
โอ้ใช่ใช่มีขนของจริงเลยอ่ะ
หอมออีหมีขอขอ
อ่ะพอก่อน ตัวอะไรอ่ะ
มีขอ
หมีขอ
พูด เสือโคร่ง
ไหน โอ้
โอ้ อย่าจับนะ โอ้ของจริงนะเนี่ยลูกเขาสตาร์ฟไว้เขาบอกห้ามจับเห็นไหม
อืม
สีแดงเสือโคร่งนี่
โอ้
อันนี้
เขาจะเสือโค
แมวดาวน้องโมเคยเห็นเปล่านี่
ร่งไม่เข้าที่บิ๊กเบิ้มเราช้างนะครับ
อันนี้เป็นรูปปลอมเรื่อง
อันนี้กวาง
ไปดูไปเรื่อยดูไปเรื่อย
เดี๋ยวจับนะ
หนูแค่ที อันนี้อะไร
อ่านี่ เสือไฟ
เสือไฟ
นี่ในเสือในตำนานนี่บอกเขี้ยวเสือไฟนี่เขาบอกว่ามีของศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
นี่อันนี้หมาใน
ไอหมาใน
มาให้อันนี้บัฟฟาโล อุ้ยหนูจะดูฝั่งนี้
นี่อันนี้เขาบอกว่า
นี่อะไร
หมวกอะไร
หมวกลูกเสือเหรอ โอเคหมดไป
หนูชอบดู หนูจะดูอันนี้เฮ้ย ระหว่างนี้ดีกว่า
นี่คืออะไร อุปกรณ์
มีเขี้ยวด้วย
การกระทำผิดนี่
อุปกรณ์การกระทำผิดคืออะไร
ไป
ป๊าป๊าไปดูระวังลิง
เนี่ยนะโมทำท่าลิงดิ เนี่ย
เนี่ยเขาบอกว่าระวังลิงมาดูดิเนี่ย
ลิง
ไหนลองเดินไปตรงสะพานนี้สะพานไปตรงสะพานนี้
สะพานนี้เหรอ
ไปนี่
โอ้อันนี้เป็นบรรยากาศ
นี่สวยนะ
เออสวย
โอ้ ระวังระวังนะเนี่ยเดี๋ยวเดินมันอาจจะถูได้ โอ้สวยอ่ะ ลองดูดิมันมีน้ำมันมีอะไรดิดูน้ำมีอะไรดิ
โอ้ยถ่าย
ปลา
โอ้ยปลาเต็ม
โอ้ยปลาเต็มเล้ยอะ
โอ ย
ปลาจระเม็ด
ปลาเต็มเลยอ่ะ
ไปเต็มเลย
โอ้
เราไปสะพานกันไหม
โหเดี๋ยวค่อยไปครับ
สะพานไหนลูกเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวไป
กำลังเดินสะพานอยู่
อ้าวเชื่อ
จู
ว้าว
ตัว
สะพานแขวนสวยมาก ว้า
สนุกด
วีอ่ะน้องโมเดินถอยหลัง
หน้า
อ่ะไม่ต้องกลัวเดินถอยหลังมาเดินมา ว้า
ทำไมต้องเดินถอยหลังอ่ะ
ว
เฮ้ยมันดีอะบรรยากาศดีอะเดี๋ยวมาดู
<laughs> เออบรรยากาศดีอ่ะเดินมา
อุ้ยเห็นตากล้องด้วย
<laughs> ว้าว เอาข้างบนเป็นอะไรไม่รู้
เราเดินทั่วเลย
อะ
เราเดินทั่วเลย
โซโล่
<laughs>
โซโล่ very cool hashtag
อ๋อข้างบนเป็นอันนั้นทางขึ้นไม่เราไม่ขึ้น
โอ้ยมันมีทางเข้า
เออเราไม่ขึ้นหรอก
หนูอยากขึ้นอ่ะ
มันมีอะไรข้างบนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
หืม
ขึ้นไปไหนไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวพี่ห้ามบอกว่าทางเข้าแต่ลูกนายไปอะไรอ่ะ
อ๋อเขาบอกว่าห้าม
ไปแล้ว
ครั้งละไม่เกิน10 คนเขาว่างั้น
ก็คือมันจะตกไง ไป
เจอเจ้าจอ
ทำอะไรไม่จับลิงเหรอ
เจอไอเหนียว หนูจะเรียกเจ้าจ๋อว่าเจ้าเหนียว
ไม่ทำอะไร
เหมือนกันครับ
จะจับลิงกลับบ้าน
<laughs> เนี่ยป้าก็เอามาตัวหนึ่ง อยู่ในรถนี่แหละ ลิงหัวเขียวด้วย ยังดื้อเลย
เจ้าเหรอ ไหนเจ้าเหนียว เจ้าเหนียวอยู่ไหน
ลงแป๊บเดียวนะขาขึ้นโคตรนานเลย
ก็ลงมันไหลไงขึ้นมันอึด
รถเสียเนี่ยเลยพยาบาลเนี่ย
อุ้ยนั่นไงเจ้าเหนียวสองตัวเลย
เอารถเป็นไร
น่ะเจ้าจ๋อสองตัวเลย
ทีนี้รถติดยาวเลย
นี่ไม่ได้อะเจ้าจ๋อสอง
ไม่เห็น
นู่นน่ะเจ้าจ๋ออีกตัวหนึ่ง
มันจอดไหม
ฮะ
ไม่ได้จอด
เจ้าจ๋ออีกตัวหนึ่งสองตัวเลย
ก็รถมันติดไง
มีเจ้าจ๋ออีกสองตัว
โอ้เจ้าจ๋อเยอะเลยเธอระวังลิงเด้อ
อุ้ยเจ้าจ๋อใหญ่อะ
เอ้ยลิงข้ามถนน
ไหน
นี่เจ้าจ๋อข้ามถนน ฮ่าเจ้าจ๋อ
ล้างหน้าล้างหน้าก่อนล้างหน้าก่อนล้างหน้าก่อน
เป็นไงบ้างลูกน้ำเย็นไหม
เยอะเยอะเลยนะ หายร้อนเลยนะ โมเหยียดขาไปเลย
นะโมปิ๋วแหลกก็เล่นน้ำอยู่ทุกคน นะโมปิ๋วแหลก
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ที่พักของเราแล้วนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นลานลมนะครับ เดี๋ยวนะโมจะพาเข้าไปดูข้างใน อันนี้เขาจะเป็นซิปสองด้านนะครับ คือเขาจะทำซิปไว้สองฝั่ง แต่อันนี้นะโมเปิดไปแล้วฝั่งหนึ่งมันก็เลยเหลือแค่ฝั่งเดียวนะครับ ที่นี่ location สวยนะครับ แล้วแดดก็ร้อนด้วยนะครับ
เรามาเร็วก็เลยแดดร้อน
นี่ครับก็มาดูเลย
อ๋อ ไหนขอดูข้างในหน่อย
นี่ครับ อันนี้ก็คือพี่กระต่ายของน้าโม ไปครั้งที่ไหนต้องเอามานะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่วางของนี่เลย แถมที่พี่เขานะครับใจดีมากเลย แถมน้ำมาให้2ขวดแต่น้ำโมใช้ไปแล้วขวดหนึ่ง อันนี้ก็จะที่วางชุด นี่แล้วก็จะมีตะกร้าอยู่ตรงนี้ และตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างแบบที่ไม่ใช่หน้าต่างจริงนะครับ มันจะเป็นแบบกันยุงนะคะ ตรงนู้นก็มี
โอเค มาข้างนอก
อันนี้นะครับก็เป็นที่พี่ๆเขา ทำไว้ให้เราแคมปิ้งนะครับ นี่ แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนู้นกับตรงนี้นะครับ ทุกคนอาจจะไม่เห็นหรอกตรงนู้นเพราะว่ามันอยู่ในซอย ส่วนตรงนี้ก็อยู่ตรงนู้นครับ ให้กล้องซูมให้ดู นี่ครับ วิวของนโมนะครับ ก็จะเป็นแบบวิวพระอาทิตย์ตกอย่างนี้ นี่ครับ
โหเพลงมันมากเลย เต้นโชว์หนึ่งสเต็ป เต้นดีเต้นดี ป๊าป๊าทำอะไร เนาะ
นี่ครับ
เอาเร็ว
โมครับทำอะไรอยู่ลูก
เราตอนนี้นะครับ เรากำลังทำปิ้งย่างกันอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเชฟคุณแม่นโมนิเคีย
ว้าวเชฟคุณแม่ มีมินิ
ชื่ออะไรครับเชฟชื่ออะไรครับ
แล้วมีเมนูอะไรบ้างวันนี้ครับ
หม่าล่ากับหมูกระทะ
ไหนดูซิน่ากินไหม
นี่อันนี้หม่าล่าเรากำลังปิ้งย่าง อันนี้คือน้ำหม่าล่า
โอ้ดูดิ
นี่ อันนี้มามีซื้อไม่ได้ทำเองแต่ว่าซื้อสำเร็จมาก็คือเป็นของเจ้านี้
ไหนดูซิ
KP ซอสหม่าล่าลองดูว่าจะอร่อยขนาดไหน
อืม
ว้า โอ้ จ้ะอะยังไง แบบนี้มันไม่น่าไว้ใจ เธอต้องการอะไรจากฉัน เธอไม่เห็นไม่นอนสักทัน มันฟ้อง ยังไง ดูเธอคิดอะไรอยู่ เออ จ้ะ นะโมนะโมสวัสดีหน่อย สวัสดีปีใหม่ เย้ ว้าว ว้าว
มายืนฟังหัวชก อุ้ย เจ็บ อุ้ย โอ้ย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอ้ย โอ้ย
อันนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าของที่พักลานลมนะครับ นี่เลย แล้วตรงนู้นก็จะเป็นเหมือนมินิมาร์ทนะครับ เหมือนเซเว่นแต่เล็กกว่าเซเว่นนิดนึง แล้วตรงนู้นก็จะเป็นที่ที่เขาแบบนอนกระจงกันนะครับ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นที่กางเต็นท์ตรงนู้นก็มีกระโจมเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีบ้านด้วย เช้านี้นะคะไม่มีหมอกแต่อากาศเย็นนิดหน่อยนะครับ ถ้าใครอยากลองเที่ยวเข้าแคมป์กะอยู่ในแบบพวกป่าอะไรแบบเนี้ยก็สามารถลองมาที่ลานลมได้นะครับ คือตอนกลางคืนนะโมอ่ะหลับไม่อยากตื่นเลย <laughs> เดี๋ยวต่อจากนี้นะโมจะไปเที่ยวที่อื่นอีก ทุกคนรอดูให้จบนะครับ อันนี้นะครับนะโมก็กินนี่เลยโอวัลตินสำหรับตอนเช้านะครับ แล้วป๊าป๊ากับแม่นะโมนะครับ ก็กินกาแฟนี่เลย ตอนนี้นะครับนะโมก็เดินมาไหว้ย่าโมนะครับ นี่เลย อันนี้เป็นประตูทางเข้านะครับ แล้วก็จะมีย่า
สักการะบูชา เดี๋ยวเราจะไปบูชาธูปเทียนกันนะคะ
ฝั่งนู้น
ป้าต้องไปซื้อดอกไม้ฝั่งขนน ดอกไม้อยู่ฝั่ง
อยากกินเลย
เนาะ พวงมาลัยหนึ่งลูก
แล้วป๊าป๊าล่ะ
โอ้เดี๋ยวป๊าป๊ามา